เรียนคะ วันนี้ คุณครูอยากให้นักเรียนทำความดีหนึ่งอย่าง ก่อนจะเข้าห้องเรียนวันนี้ คุณครูขอความร่วมมือกับนักเรียนช่วยกันเก็บขยะนะคะเก็บขยะสิ่งที่เป็นขยะทุกชิ้นคนละไม้คนละมือช่วยกันเพื่อที่จะให้โรงเรียนของเราสะอาดนะคะ
เฮ้ยมาตรงนี้มาหลบตรงนี้ดีกว่าครูไม่เห็นหรอก ใช่ เรื่องอะไรอย่าเก็บ แค่เข้าแถวก็ร้อนจนแย่แล้ว
เอางั้นเหรออ่ะไปก็ได้
เฮ้ยดูมดพวกนี้สิตลกจังเลยอ่ะ พวกเดียวกันมดเหมือนกัน สีก็เหมือนกัน แย่งอาหารกันจน เดินไม่ได้เลยอ่ะ เฮ้ย อย่างนี้ต้องมาเถียงครูในห้องซะแล้ว
เฮ้ยเถียงว่าไงอ่ะ
มดสามัคคีมีแค่ไหนนิยาย เฮ้ยสะกิดทำไมล่ะ
ครับ ศิรัตน์คะ
เฮ้ยสะกิดทำไม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ครูถามอะไรหน่อยได้ไหมจ๊ะ
ครับ
สิวัตรว่ามดเนี่ยมันทำรังตัวเดียวได้ไหมคะ
ไม่ครับ มันต้องมีหลายๆตัวถึงจะทำงานเสร็จครับ
นั่นสิครูก็เคยเห็นแต่แบบเนี้ยไม้เหรอว่าไง
ครูครับผมว่าบางเรื่องที่ไม่น่าเกิดขึ้นก็อาจเกิดขึ้นได้เสมอครับ
อืมอย่างเช่นอะไรคะ
อย่างเช่นประเทศไทยของเราไงครับ ที่พวกเราภูมิใจกันนักกันหนา ว่าประเทศไทยเรามีความสมัครสมานสามัคคีความเป็นปึกแผ่นและความสงบเดี๋ยวนี้ผมไม่เข้าใจเลยครับว่าผู้ใหญ่เขารักประเทศไทยกันแบบไหน
และอย่างเงี้ยจะพูดได้เต็มปากไงล่ะครับว่า เมืองไทยเรานี้เป็นเมืองพุทธและสยามเมืองยิ้ม
นั่นน่ะสิจ๊ะ ปัญหามันก็มาจากจุดเล็กๆอย่างนี้แหละ แล้วมันก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นตามอายุของพวกเราดูอย่างวันนี้ แค่ครูบอกว่าให้เก็บเศษขยะหลังจากเลิกแถวพวกเราก็ยังหลบมาเล่นกันตรงนี้เลย แล้วพอโตขึ้นเราจะเป็นผู้ใหญ่ที่มีความรับผิดชอบกันได้ยังไง
ครูครับ ผมขอโทษครับ ต่อไปนี้ผมจะไม่ทำอีกแล้วครับ
ผมก็เหมือนกันครับ
ไม่เป็นไรนะลูกนะ คิดได้อย่างนี้ก็ดีแล้ว ในหลวงของเราเนี่ยท่านเหนื่อยมามากแล้วนะคะ ท่านฝากความหวังไว้กับประชาชนพลเมืองของท่าน พวกเราทุกคนคือผู้กำหนดอนาคตของประเทศชาติ ศิวัตร ไม้ และพิมพิษ โตขึ้นพวกเราก็เลือกเอานะคะว่าจะให้ประเทศไทยของเรา เหลือไว้แค่ในนิยายหรือเปล่า